ไปเยี่ยมมาด้วย ผ่าฟันคุดมาปากบวมเนี่ย เนี่ยแก้มบวมข้างหนึ่งทุกคน คือเจ็บ เจ็บไหมเจ็บตอนผ่าแต่ผ่าออกมาแล้วไม่เจ็บ เชื่อเรา ใครจะไปผ่าฟันคุดนะ เชื่อเรานะครับผม เจ็บแค่ตอนผ่า ตอนผ่าเจ็บไหมก็ไม่เจ็บหรอก เจ็บตอนฉีดยาชาก็ไม่เจ็บ ก็เจ็บนิดเดียว เจ็บนิดหน่อยไม่เจ็บเยอะ แต่มันจะบวมตุยๆนะ อ่ะถ้าใครกลับบ้านกันหรือฝนตกป่ะ ฝนตกใช่ไหม ฝนตกใช่ไหมครับ เอฟ ซี เอฟ ซี MADELA Travel นะครับ วันนี้แก้มจะบวมหน่อยนะครับ เพราะว่าไปอ่าผ่าฟันฟันฟันคุดมานะเมื่อวันอังคารตอนเย็นหกโมงนะครับ ที่หายไปเนี่ยคือไม่ได้ไปไหนนะ ก็คือมันบวมก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้มาทักทายเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ของ MADELA Travel ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เสียงดีปกติมุกมันก็ไม่บวมไม่อะไรหรอกนะครับ แต่ก็คือแบบว่าเราก็อยากจะให้มันหายดีก่อน แต่ตอนนี้มันก็ไม่หายหรอกก็ยังไม่ยังไม่ตัดไหมเอาจริงๆนะครับ แต่ก็อยากกิน อยากกินขนมก็เลยซื้อมากินเห็นไหมเคี่ยวได้ครั้งเดียวเคี่ยวได้ครั้งเดียวนะครั้งนี้เคี่ยวไม่ได้เพราะผ่าครั้งนี้มันยังตึงๆอยู่กินลำบากนิดนึง เพราะว่าฝั่งนี้มันยังบวมอยู่ มันไม่หายแปรงฟันอะไรได้ปกติฝั่งนี้ยังบวม แก้มฝั่งนี้ยังบวม ผ่าประมาณครึ่งชั่วโมงทุกคน ผ่าประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ กว่าจะออกได้เพราะว่ามันเป็นฟันคุด แล้วรู้สึกว่ารากมันอะอยู่ลึกมากนะครับ รากมันอยู่ลึก แต่หมอเขาเก่ง งัด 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 งัดออกนะครับ ปวดไหมไม่ปวด ถ้าใครมีฟันคุดก็ก็ไปรีบไปผ่า เขาว่าคนที่อายุแบบยี่สิบกว่าๆมันจะผ่าง่าย แต่ถ้าเราอายุเยอะสามสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะผ่ายากแล้ว ว่ากระดูกเรามันจะแข็งมันจะเหนียว ฟันคุดให้รีบไปผ่าของผมมีมีอยู่ ทั้งสองข้างเลยสี่ซี่นะครับ เคี้ยวได้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะฝั่งนี้เคี้ยวไม่ได้ มันก็ยัง ยังตึงยัง ยังเจ็บฟัน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็บ้วนปาก ซื้อยามาแล้ว ต้องเอียงกินครับเดี๋ยวมันจะไหลมาฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้มันผ่าไง มันยังไม่ตัดใหม่เขานัดตัดใหม่วันอังคาร อังคารหน้า ตัดใหม่ ดูดิ อามากไปแล้ว เจ็บ มันตึงๆไหมอยู่ไหม ต้องรีบผ่าครับไม่งั้นจะเป็นหนอง เขาบอก มันจะพันผุ ฟันมันจะผุ พักก่อน กินก็ต้องพักก่อนเพราะว่า มันตึง มันบวมเห็นไหมฝั่งนี้มันบวม กินโจ๊กไปแล้วรอบนึงแต่หิวไง หิวเพราะว่า กินข้าวได้น้อยวันนี้ก็กินโจ๊กกินแค่โจ๊กกิน กล้วย กินโจ๊กกินกล้วยกินกล้วยหอมไป สามลูก แต่กล้วยหอมมันก็เป็นกล้วยหอมเล็กๆนะมันไม่มันไม่ใช่กล้วยหอมใหญ่ครับกล้วยหอมเนี่ยเล็กนิดเดียวเอง นะครับ กินไปสามลูกแล้วก็ กินนม นมอัลมอนด์ กินนมอัลมอนด์ไปหนึ่งกล่องเพราะว่ามันกินข้าวไม่ได้ นะครับเขาไม่ให้เคี้ยวเยอะ แหมบวมเลยนะ เมื่อวานเมื่อวานยิ่งบวมกว่านี้อีก วันที่ผ่าวันแรกบวมมาก ยิ้มไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันเจ็บ ไม่เจ็บหรอกมันตึง พูดผิดนะครับ มันจะตึงๆหน่อย ตึงๆตรงตรงฟันคุด ตึงๆฝนหยุดหรือยังหยุดแล้วเนาะไปตัดผมมานะครับ แล้วก็ คือช่วงนี้ช่วงแบบเสียตังค์ค่อนข้างเยอะนะครับ รายได้ไม่ค่อยมี มีแต่รายจ่าย ไปผ่าฟันคุดมาก็สี่พันนะ รวมเอ็กซเรย์ด้วย สี่พันนะครับ แล้วก็ไปต่างจังหวัดก็มีค่าใช้จ่ายอีก ค่ารถ ค่าเรือ ค่าอะไรก็ว่าไปเนาะนะครับ แล้วก็กลับมาก็มาผ่าฟันคุด ตัดผมอะไรเสร็จ เดือนนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ เดือนนี้ค่าใช้จ่ายเยอะ ประเทศไทย ไม่รู้จะยังไง กินของเผ็ดๆ ปลาร้าส้มตำกินไม่ได้เลย ผมได้มะละกอมาสองมาสามลูก สองสามลูกได้มาจากต่างจังหวัด แล้วก็ได้มะเขือเทศได้อะไรมาอย่างเงี้ย ตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้นะครับ ปลาลงปลาร้ากินไม่ได้ เพราะว่ามันจะอักเสบแผลมันติดเชื้อ ยังกินไม่ได้ก็ต้องรอตัดไหมเสร็จอะไรเสร็จเคลียร์ให้แบบแผลมันหายดีก่อนคงกินได้แหละก็อยากกินอยู่กินของแซ่บๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไรนะครับ ไม่เข้าใจไม่เห็น ทำไมคือยังไงครับ ทำไมคือ what ไปผ่าฟันคุดมามันก็เลยบวมนะครับ มันบวมนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเยอะเพราะว่าหนึ่งค่าแบบเราจะเราแบบไปผ่าฟันคุดเรากลับต่างจังหวัดใช่ไหมครับ มีค่ารถค่าอะไรช่วงนี้ก็เลยแบบต้องจ่ายเยอะนิดนึงนะครับ ก็ธรรมดาเนาะเราเป็นคนผู้มีค่าใช้จ่ายนะครับ หลายๆคนนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเราต้องรัดเข็มขัดนะครับ การซื้อของการแบบว่าใช้จ่ายอะไรก็ต้องประหยัดนะครับ ช่วงนี้ต้องประหยัดเดี๋ยวนะผมมองไม่เห็นแป๊บนึงเดี๋ยวผมดูออกก่อนนะครับทำไมคุณกินไม่ได้ อ๋อ เพราะว่าฟันคุดไงครับ ไปผ่าฟันคุดมาแล้วมันก็ มันก็ตึงนะครับ มันตึงครับ มันตึงเนี่ยเห็นไหมมันบวมเห็นไหมฝั่งนี้มันบวมเพิ่งไปผ่ามาเมื่อวันอังคารตอนเย็นนะครับผ่าตอนเย็นวันอังคารมันบวม มันยังไม่ตัดไหมวันอังคารเดือนหน้านะเอ้ยไม่ใช่วันอังคารหน้าเขาจะนัดตัดไหมตรงนี้นะครับ ก็เกือบชั่วโมงเขาผ่าประมาณครึ่งชั่วโมง มันก็จะงัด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 เนาะแล้วก็แคะอะไรออกนะครับพอจะถอนออกได้นะครับ แต่เขาก็ฉีดยาชาแหละ ฉีดยาชาเข้าไปที่เหงือกนะครับ ผมฉีดยาชาที่เหงือกที่กระพุ้งแก้มด้วย เพื่อไม่ให้มันมันปวดนะครับ ก็ก่อนที่จะไปผ่าฟันคุดก็ไปขูดหินปูนมา ขูดหินปูนเสร็จปั๊บ หมอบอกว่ามีฟันคุดจะผ่าออกเลยไหมเพราะว่าถ้าเอาไว้คือมันจะทำให้แบบ ฟันที่อยู่ติดกันน่ะมันจะเป็นเป็นฟันผุนะครับผมแล้วมันก็จะทำให้ฟัน ฟันมัน มันจะล้มกันไปหมดเลยนะครับก็เลยต้องถอนออกนะครับพอว่าให้ถอนออกก็เลยต้องถอนเชื่อหมอนะครับเชื่อหมอก็เลยถอนออก พอถอนออกเสร็จปั๊บมันก็โล่งนะครับมันก็โล่งมันก็ วันนี้คุยได้คุยได้ปกติแต่เมื่อวานเนี่ยมันจะตึงๆหน่อยนะครับแต่มันก็ยังบวมอยู่วันนี้เมื่อวานตึงๆมันจะคุยลำบากมากวันลูกค้า เมื่อวานมีลูกค้าโทรมานะครับโทรมาขอโปรแกรมทัวร์โทรมาสอบถามเนาะอันนี้ก็ธรรมดานะครับต้องขอบคุณนะครับแต่มันอาจจะคุยลำบากหน่อยพูดก็ไม่ค่อยชัด นะครับเพราะมันตึงนะมันตึงแล้วมันบวมคิดว่าพรุ่งนี้นะครับก็ขอให้มันหายดีหายเร็วๆมันก็ไม่ปวดไม่ไม่อะไรนะครับแต่มันตึงๆหน่อยนะครับมันก็เหมือนกับแผลเราอะแผลเราที่แบบมันมันเป็นแผลสดเนาะมันเป็นแผลสดแล้วมันโดนมีดกรีดโดนอะไรมาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ อ่ามีอาการบวมขึ้นมาหน่อยก็เลยกินยานะครับกินยา ลดบวมแล้วกินยาแก้ปวดกินยา